วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านเติมเกม Elasticshop ที่มีเกมมากมายให้เลือกเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Seven Knights Honkai Star Rail หรือดาบพิฆาตอสูรและอื่นๆอีกมากมาย ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สะดวกปลอดภัย แถมบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถทักไปที่ Facebook หรือ แอด ไลน์ at elasticshop อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ กดเข้าไปลิงก์ใต้คลิปของเราได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรกับผม เอ็น ที Channel นะครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิว เอ้ยไม่ใช่รีวิวสิ เราแค่จะมาบอกคร่าวๆกันก่อนละกันนะครับผมว่าวันนี้มีตัวละครใหม่มาแล้วอาจจะไปสุ่มให้ดูกันนิดๆหน่อยๆละกันนะฮะ แล้วก็จะมาดูซิว่าตัวละครตัวนี้มันเก่งและทำอะไรได้บ้างสำหรับ skill ต่างๆนะครับผม ขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับ วันนี้ยังไม่อธิบาย skill นะครับ เราแค่จะมาดู skill ซิว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนเฉยๆนะครับผมไม่ได้มาแบบรีวิวแบบว่า skill นี้ทำอะไรได้ทำอะไรนู่นนี่นั่นได้บ้างนะครับผมยังไม่ถึงขนาดนั้นเนาะโอเค ซึ่งตัวละครตัวใหม่นะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวละคร เอส พี ตัวที่เก้านะฮะ ก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าคามาโดะทันจูโร่นะครับผมก็จะเป็นพ่อของทันจิโร่นั่นแหละนะครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับอยู่สาย support ด้วยกันนะฮะ ตัวละครตัวนี้สำหรับผมนะครับผมน่าจะเป็นตัวละครที่จะมาแทนเนซึโกะจังเต็มรูปแบบแล้วนั่นเองนะครับผม เพราะว่าตอนแรกเป็นมูซันที่เป็น support มาใหม่ล่าสุดแต่มูซันสำหรับสายฟรีน่าจะได้ยาก แต่ตัวละครตัวนี้อาจจะได้ง่ายกว่ามูซันนะครับทำให้ผมรู้สึกว่ายังไงเนซึโกะไม่ต้องอัด skill หรอกเนซึโกะสู้ไม่ได้ครับผม อันนี้คืออวยไปเลยนะ แบบอวยจัดๆเลยอะตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวก็ต้องมาดูอีกทีนึงครับผมว่ามันจะเก่งและทำอะไรได้บ้าง แล้วก็อาจจะโหดกว่าเนซึโกะด้านไหนบ้างละกันนะครับ แต่ที่ดูเนี่ยโอ้โหทำไม buff มันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยโอ้น่าจะตาเหลือกพอสมควรในการอ่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงละกัน เราขออนุญาตไปดูก่อนว่ากิจกรรมมันมาอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งเหมือนเดิมครับผมดู skill ได้รับ ห้าสิบ เพชรนะฮะ และรวมถึงนะครับผมก็จะเป็นการสุ่มตู้แยกมาให้กับเขาก่อนเลยนะครับผมสำหรับพ่อทันจิโร่นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็สุ่มการันตีอยู่ที่ แปดสิบ ครั้งเลยนะครับผม และตัวละครพ่อทันจิโร่อยู่ธาตุสีไฟด้วยอีกแล้วเหรอ โอ้โห สีแดงพร้อมกับลูกเลยนะครับผม แต่ลูกไม่ติด meta สักตัวเลยนะครับ พ่อก็อย่าไปเก่งใน พี วี อี ละกันนะฮะ โอเคสำหรับกิจกรรมตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม รับเพชรตามที่ top serv ของเรานะครับผมทำแต้มไว้นะครับผมก็อย่าลืมมากดรับกันได้แบบรัวๆกันเลยสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นสิ่งที่เราคุ้มที่สุดแล้วก็รอคอยที่สุด และก็อย่างที่ว่าไว้นะครับผม login เจ็ดวันได้รับนะครับผมของตามนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมมากดรับกันได้นะจ๊ะ และก็เดี๋ยวเรามาสุ่มให้ดูละกันนะครับผมแต่ขออนุญาตนะครับ ไม่สุ่มพ่อทันจิโร่ครับผมแต่เราจะไปสุ่มโดมะเหมือนเดิม <laughs> โดมะเนี่ยเราต้องปั้นไปให้โหดไว้ทุกคนเข้าใจไหม ถ้าไม่โหดเนี่ยมันก็ทำไม่ได้เข้าใจเปล่า หยอกเล่นนะครับผมหยอกเล่นเดี๋ยวเราจะสุ่มพ่อทันจิโร่ให้ดูละกันนะครับผมซึ่งถ้าไม่ได้ก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมเพราะตั๋วสุ่มน่าจะยังไม่พอนะครับผมไปเราขออนุญาตสุ่มพ่อทันจิโร่เลยซึ่งถ้าออกมาปุ๊บในเจ็ดสิบแปดการันตีนี่ก็ถือว่าดวงดีครับผมและพอสุ่มเสร็จปั๊บนะครับผมก็จะไปดูเรื่อง skill กันต่อเอ้ยอย่าเพิ่งสุ่มดีกว่าทุกคนเรามาดู skill ก่อนดีกว่าว่ามันจะเท่แค่ไหนดีกว่าครับทุกคนมาเปิดเสียงเลยครับผมเริ่มยังไงก่อน skill เกิดมาก่อนครับผมเป็นการ buff เอ้ยทำ damage แล้วก็ตีแล้วก็ buff เกราะนะครับผมรวมถึงมีเด้งเลือดด้วยแล้วก็มีอะไรวะเนี่ยบ่อไฟเหรอ ทำทำไมวะเนี่ยมันมีบ่อไฟตามทาง สามสี่ บ่อเลยนะเนี่ยเยอะจัดห้าบ่อเลยนี่หว่าดูดิโอ้โหบ่อไฟเยอะจัดเราขอเร่งความเร็วเลยละกันนะครับผม โอเคครับผมติดเกาะโอ้เกมนี้แม่งติดเกาะรัวๆถ้าแม่งมีตัวทะลุเกาะนี่ผมบอกเลยว่าติด meta แน่นอนครับเพราะ เอส พี ตัวใหม่ที่เข้ามานี่คือติดเกาะทุกตัวและเป็นการร่ายรำบทกวีครับผมเอ้ยเห็นหน้าแวบๆด้วยเป็นไงอือหือโคตรเท่โอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็มีบ่อไฟขึ้นมาทำ damage ใส่ไปนะครับแล้วก็มีแจก buff นะครับผม รวมถึงดูจากทรงแล้วเนี่ยเป็น buff สำหรับคน damage มากสุดนะฮะแล้วก็จะมีหลอดม่วงๆด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะไม่หลอดม่วงๆมันยังไม่เต็มนะแต่มันจะมีออร่าขึ้นอย่างงี้วะเนี่ย แปลกๆนะแปลกๆ แต่เราขออนุญาตดูอีกสักรอบละกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะมาขอสวยๆครับทุกคนฮึบ ร่ายรำบทเพลงนะผมแล้วก็เด้งเลือดมานะครับแล้วก็จะมี buff พลังโจมตีด้วยเหรอก่อนโจมตีก็จะมี buff มาให้นะฮะโอเคเลยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าตีธรรมดาของเขาจะเท่หรือเปล่าเป็นการเอานี่ฟาดนี่แน่นี่แน่แล้วก็เด้งเลือดมานะครับผมน่าจะเป็นการทุกการโจมตีเด้งเลือดหรือเปล่านะครับวันนี้เป็นการสันนิษฐานนะครับเดี๋ยวรอ skill แปลนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาแปลให้ดูในคลิปหน้านะครับผมสำหรับการรีวิวของเขาเนาะแต่เราขออนุญาตรอแป๊บนึงนะครับผมสำหรับหลอดม่วงๆเต็มนะครับผมว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็จะเป็นการแจกแบบอะไรให้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราขอ skip ไปเลยมาแล้วครับทุกคนหลอดเต็มเป็นที่เรียบร้อยเป็นการไล่ลำนะฮะ ระบำชาวเกาะเหมือนเดิมนะครับผมปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บบี้เข้าไปหนึ่งทีแล้วก็จะมีการแจก buff เต็มตัวเลย <laughs> ทำไม buff มันเยอะเลยขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหเราต้องมาแปล skill แยกแล้วทุกคนแล้วผมบอกเลยว่าดู buff มาดิโอ้โหโคตรอลังการพระรามสี่ห้าหกจริงครับผม ตัวละครตัวนี้อย่างที่บอกไปแหละไม่ต้องอ่าน skill หรอกผมกล้าพูดเลยว่ามาแทนเนซึโกะแน่นอนครับเออคือเป็นทีม เอส พี สุลต่านของเขาอยู่แล้วแหละซึ่งส่วนตัวถามว่าควรหาไหมสำหรับผมก็ควรหาแหละเพราะว่าเนซึโกะอย่างตอนนี้มันเป็นเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ แล้วนะครับผมมันไม่ได้แบบว่าจวดจ้านแบบไอตัวละครตัว เอส พี ที่มาใหม่อยู่แล้วนะทุกคนนะถ้าพูดตามตรงเลยเนาะโอเคผมเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ดูกันเลยละกันนะครับผมซึ่งคลิปนี้ถ้าผมพูดมาไปต้องขอโทษด้วยเพราะเพิ่งตื่นนอนนะฮะแล้วก็มาให้ดูเลยนะครับผมแบบกำลังตื่นอะไรประมาณนั้นไปครับผมจะดวงดีแบบคลิปนั้นหรือเปล่าที่ได้ สองหมื่น เพชร ไป บึ้มโอเคครับผมน่าจะได้ยากอยู่แล้วผมเพราะทันจิโร่เนี่ยเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราคาดหวังทีไรไม่เคยจะได้เลย <laughs> โอเคผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเนี่ยผมก็เป็นการข่าวสารเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมอย่างที่บอกไปเลย skill เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูในคลิปหน้าละกันนะครับผมแต่วันนี้เรามาดูกันก่อนว่าการ skill ของเขามันจะเท่แค่ไหนรวมถึงพามาสุ่มให้ดูด้วยนะครับผมซัพพอร์ตทันจิโร่นะครับผมที่มีชื่อว่าคามาโดะทันจูโร่เนาะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปวิดีโอวันนี้นี้แหละบ๊ายบายจ้า